ใหม่ดาวิกาเผยภาพคุณแม่ เรียกได้ว่าเป็นนางแบบและนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับใหม่ดาวิกา โดยเจ้าตัวนั้นเข้าวงการบันเทิงขนาดอายุ 13-14 ปี โดยถ่ายแบบโฆษณาภาพนิ่งรถจักรยานยนต์ยี่ห้อหนึ่งของญี่ปุ่น จากนั้นได้ถ่ายแบบเดินแบบและโฆษณามาเรื่อยๆ จนอายุ 17 ปี ได้เซ็นสัญญากับสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ผลงานเป็นนางเอกละครเรื่องแรกและเรื่องที่ 2 ออกอากาศไล่เลี่ยกัน คือเรื่องเงากามเทพ กับเหนือมนุษย์ ซึ่งได้เสียงตอบรับที่ดีมาก นอกจากนี้เจ้าตัวได้แสดงภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนง ซึ่งรับบทเป็นนางนาค นับว่าประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ เป็นภาพยนตร์ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลของประเทศไทยอีกด้วย นอกจากฝีมือการแสดงของเจ้าตัวแล้วก็ไม่น้อยหน้าใครเลย เรื่องความสวยของเจ้าตัวก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะว่าไม่ว่าสาวใหม่จะหยิบชุดไหนมาใส่ก็สวยเป๊ะปังไปหมด แถมยังสามารถเรียกยอดไลค์และคำชมจากแฟนๆได้อย่างถล่มทลายอีกด้วย ล่าสุดวันนี้ก็ไม่พลาดที่จะพาทุกคนไปชมต้นแบบความสวยของสาวใหม่นั่นก็คือคุณแม่ของเจ้าตัว ที่นานๆทีจะมีโอกาสได้เห็นคุณแม่ออกสื่อกันบ้าง โดยสาวใหม่ก็ได้ออกมาโพสต์เป็นคลิปเต้นกับคุณแม่ พร้อมกับระบุแคปชั่นอวยพรเนื่องในวันเกิดคุณแม่ว่า HBD มัมมี่ ทางด้านของแฟนคลับก็เข้ามากระหน่ำกดไลค์พร้อมกับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่หมวย สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่หมวย น่ารัก น่ารักมาก Happy Birthday แม่หมวยนะคะ เรียกได้ว่าคุณแม่ของสาวใหม่สวยและน่ารักมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าจะเป็นอย่างไรก็ขอให้คุณแม่มีความสุขมากนะคะ